สวัสดีค่ะ Nina Mahaheng นะคะ ถ้าไม่อยากเซ็งต้องเรียนรู้กับ Daily English ทำไมคอนเทนต์มันมันหลากหลายอย่างนี้ เพราะว่าเราอินกับสิ่งที่เราไปตามมา นีน่าไปตามช่องหนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับพวกความรักความสัมพันธ์นะคะ เรารู้สึกว่าเราอิน เราก็เลยมาจัดสักหน่อยสิอืมเพราะว่าคำพูดอะถ้าเราใช้เป็นมันจะเกิดประโยชน์นะคะ ผิวสีแทนนะคะอ่าแต่งหน้าสักนิดนึง เดี๋ยวเพื่อนตกใจ ภาษาอังกฤษสำคัญไหมสำคัญ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนของประเทศนะคะ มันเป็นภาษา international ที่คนใช้ในการสื่อสารกัน ภาษาอื่นคุณเรียนรู้เพิ่มเติมได้ แต่ภาษาอังกฤษคุณต้องรู้ นี่น่าอยากจะทำคลิปให้มันมีประโยชน์สำหรับคนที่มาติดตามนะ มีอะไรแนะนำได้ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น เป็นการทำคลิปที่ออกไปในแนวสนุกสนานนะคะ พักเบรกเรื่องของ positive thinking uh, inspiration motivation ก่อน มันเป็นสิ่งที่เราอยากทำ แต่ว่าตอนนี้คุณรู้ไหมว่าผู้คนผู้คน <laughs> ความรักก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เราไม่ได้มา guideline ในเรื่องของความรักหรอกค่ะ แต่เราอะอยากจะใช้ภาษาอังกฤษเข้าไปร่วมให้มันเกี่ยวข้องกันนะ ให้โอกาสนีน่าได้ทำช่องนี้นิดนึง นีน่าก็ยังต้องการเอ่อ subscriber อยู่ที่ช่องสีแดงนะ ตามไปดูได้ รายละเอียดมันจะลงได้เยอะมากกว่าช่องนี้ ทำไมต้องแต่งหน้านีน่า เพราะว่า เพราะว่าอะไร นีน่ารักษาผิวหน้าอยู่ เนื่องด้วยไปวิ่งตอนเช้าแล้วทีนี้มันจะมีคราบคราบดำๆอยู่นะคะเวลาออกไปก็ต้องแต่งหน้านิดนึง เพราะว่าอะไรเอ่ย First impression is very important ความประทับใจครั้งแรก มันสำคัญ เขาจะจำคุณได้หรือเปล่า ก็ครั้งแรกนี่แหละที่เห็น มีใครจำนีน่าไม่ได้แต่ครั้งแรกหัวฟูๆจำได้ไหมนีน่านี่แหละค่ะ นีน่านะคะ วันนี้เราจะเปิดไฟแค่ดวงเดียวที่ทำให้สีผิวเข้มขึ้น มันเป็นสไตล์นะคะ มันเป็นสไตล์ you know my style ก็คือเป็น <laughs> ช่องนี้สำหรับคนที่ชอบความสนุกสนาน และก็เรียนรู้ภาษาอังกฤษไปด้วยนะคะเพื่อน มันจะเป็นอะไรที่ออกเชิงตลก เพราะว่า อยากให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ อยากให้ทุกคนได้ประโยชน์นะคะ ไม่ทุกคนก็ได้ บางคนก็ได้อะเออต้องปัดไหมเออจริงๆขนตามันมีอยู่แล้วนะ ถ้าใครมองเห็น ปัดไงคะเอ่ย นี่ปัดครั้งแรกในรอบห้าปีเลยนะ จะบอกให้ เนี่ยยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า <laughs> I wearing I wearing my makeup นะกำลังแต่งหน้าอยู่นะคะอู้ ปัดยังไงเอ่ย กูรูด้านความสวยค่ะ อ่า ปัดแล้วมันเข้มขึ้นไหม มันจะทำให้ตาคมขึ้น จริงเรามี เอ่อ เรามีตาโตแต่ว่ามันหายไปไหนเอ่ย เพราะว่า เออไม่ต้องพูดหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงกันนะคะ ลิปสติกสีไหนคะ ทาสีแดงแล้วจะถามเขาทำเพื่ออะไรใช่ไหม ลิปสติกต้อง ต้องสีแดงนะคะ ปากไม่แดงมันพูดไม่ได้ไง What is your favorite color of uh, what your lipstick favorite color what your <laughs> อ่ะ อันนี้เรียกว่าลิปสติก What is your favorite นะคะ lipstick color โห นี่แดงเฉดไหนเนี่ยแดงมากๆเลยนะคะเพื่อน อ่ะ จริงเราไม่ค่อยชอบทาแดงขนาดนี้ อันนี้สีแดงที่แบบแดงแบบเยิ้มค่ะ เราจะทาสี สีธรรมชาติมากกว่า แต่วันนี้มาที่หน้ากล้องไม่ได้ค่ะ ความสวยมันสำคัญ The first impression is very important ความประทับใจครั้งแรกมันสำคัญนะคะ ไปแล้วล่ะ